แจ้งเตือนด่วนฤดูกาลใหม่ของ Delta Force ได้กลับมาแล้ว เปิดให้เล่นวันนี้ อย่าลืมรับ 6483 Delta Coins และ Polaris ด้วย หลังจากเข้าสู่ระบบวันนี้ ให้ใช้ Bilibili สแกนช่องทางเข้าอย่างเป็นทางการ และทำตามขั้นตอนที่ระบุไว้ คุณจะได้รับ 6483 Delta Coins และ Polaris ทันที จากนั้นเรากลับเข้าเกมเพื่อแลกรับโค้ด แลกของรางวัลล่วงหน้า เมื่อสักครู่เราหาช่องทางแลกรับก่อน วางโค้ดแลกของรางวัลที่คัดลอกไว้ล่าสุด จากนั้นกรอกตามคำแนะนำ โอเค ทำการแลกรับได้เลย สำเร็จแล้วกลับไปที่ล็อบบี้เพื่อดู มาเร็วมาก ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ รีบเลย รับ 6,483 Delta Coins มีอันหนึ่งอยู่บนหน้าฉัน อยู่บนหน้าฉัน บนหน้าฉัน อยู่บนหน้าฉัน เข้ามาใกล้หน่อย รับ 6,483 Delta Coins